ตอนนี้เราจะมา ดูต่อนะครับว่า เรื่องอะไรครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรครับ ฟังก์ชัน กราฟฟังก์ชันที่เราจะได้เรียนนี่จะมีประมาณ3หรือ4นี่แหละ อันที่1คือเส้นอะไร เส้นตรง อันที่2คือสมการ กำลังสองพวกพาราโบลาคว่ำหงายเหมือนเดิม อันที่3จะเป็นอะไรครับ สมการ exponential สมการเชื้อโรคนะฮะสมการเชื้อโรค อันที่4จะเป็นสมการแบบขั้นบันได
ทำงานใช่ไหม
ไม่รู้ว่าพวกเราจะสอบถึงไหนนะ เรียนหรือยัง
ทำงาน
ฮะเรียนหรือยังเรียนถึงไหน
เป็น ไม่
เส้นตรงเรียนยัง
แล้ว
น่าจะเรียนเส้นตรงกับเส้นโค้งแล้วใช่ไหมกำลังสองเนาะความหงายเรียนแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไง
มันจะเป็น อ๋อความมันจะเป็น
มาดูอันแรกครับ
โค้งอะ
ไม่ยากไม่ยากเอาสมการเส้นตรงเลย เขาเรียกว่าฟังก์ชันเชิงเส้น ฟังก์ชันเชิงเส้น
เป็น
ก็คือเส้นตรงนี่แหละ y เท่ากับ ax บวก b หรือคุ้นๆไหม ถ้าเป็นฟิสิกส์ก็คืออะไรฟิสิกส์เรา mx บวกใคร c ถ้าเป็นฟิสิกส์ mx บวก c อ่ะ ถ้าเป็นคณิตศาสตร์ ax บวกที่จริงเอานี่ก็ได้ฮะเอาง่ายๆนะฮะ ใช่ไหม
อ่ะ
มันมีกี่แบบล่ะ อันนี้สมการเส้นตรงคือ x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ มันมีทั้งหมดหลายแบบนะฮะ พูดไม่บอกมันหมด มีเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราเขียนกราฟครับ ข้อหนึ่ง คือรูปแบบอะไรครับ y เท่ากับใคร ax เมื่อ a ต้องไม่เป็นอะไร ไม่เป็นศูนย์โอ้ อันนี้คือผ่านอะไรครับ ผ่านจุด00 x 0 y 0ไหมx 0 y 0นะ งั้นตอบเลยครับ y เท่ากับ1ส่วน 2x เขียนกราฟยังไง ผ่านจุด00จบ อีหยังมา เนี่ย ถ้า a มากกว่า0นี่คืออย่างเงี้ยฮะ a มากกว่า0เนี่ย a มากกว่า0 a มากกว่า0มันจะทำมุมแหลม นะกราฟนี้นะผ่านจุด00นะ อันที่2 y เท่ากับใครฮะ ข้อที่2เนี่ย y เท่ากับลบ1ส่วน 2x อย่างนี้ติดลบใช่ไหมฮะ a น้อยกว่า0จะเป็นไงฮะ มันจะทำมุมอะไร มุมป้านนะมันวิ่งมาอย่างนี้ผ่านจุด00นะฮะ ทำมุมป้าน กับแกน x a น้อยกว่า0นะก็คือ y เท่ากับ1ส่วน 2x นี่แหละ ถ้าเราต้องการเขียนกราฟ ตัวนี้ทีเดียว3กราฟเลยได้ไหม นี่ y 1 y 2 y 3ได้ไม่มีปัญหาเขียนเลย เปรียบเทียบเอา3กราฟนี้ใครสูงใครต่ำกว่าใครจะเอียงมากกว่ากันนะโอเค ใช้วิธีแทนค่าเอาเด้อ
เยอะแต่ว่า
เอา x เท่าไหร่ดีครับง่ายสุด1โอ้ยสบายเลยฮะ x เป็น1
เออ
จริงเหรอ x เป็นลบ1ดีกว่า
ไม่ได้ใช้
เอาตัวที่เป็นจำนวนเต็มx เป็น4ก็ได้ แล้ว2เอา2ดีกว่า x เป็นลบ2วันนี้มันติดลบหมดใช่ไหม ถ้า x เป็นลบ2 y เท่าไหร่ ถ้า x ลบ2 y เท่าไหร่ y เป็น1 1ลบ2 y 1นะฮะงั้นกราฟนี้จะเป็นรูปนี้ฮะ ผ่านจุดศูนย์นะฮะ นี่คือกราฟ y 1กราฟ y 1นะลบ1ส่วน2 x ถ้า x เป็นเลขอะไรฮะลบอะไรลบ2ตอบ2 y เป็น2อยู่นี่ x เป็นลบ2 y เป็น2อยู่นี่ ขึ้นมาข้างบนนิดนึง นี่ y 2 y 2ขึ้นมาหน่อยนะ y 2ขึ้นมาหน่อยลบ2ลบ x y 3ถ้าแทนค่าเป็นลบอะไรครับลบ2จะได้อะไรได้บวก6อุ้ย6เลยว่ะ ขึ้นมาโดดนี่เลยฮะ x เป็นลบ2 y เป็น6โดดมานี่เลย นี่น่าจะอยู่ต่ำสุดแล้วนะฮะ มันต้องเอียงลงนะหลักการอันนี้คือ y 3ติดลบ 3x จบ สรุปว่าไงสรุปว่าไง อันนี้ลบ3 y เท่ากับลบ 3x อันนี้คือ y เท่ากับอะไรฮะ ลบ x นี่ y เท่ากับอะไรฮะ ลบ1ส่วน2 x ใช่ไหม ความชันยิ่งติดลบมากยิ่งสูง ติดลบมากยิ่งสูงฮะยิ่งเข้าใกล้แกน y มากนะฮะ เข้าใจนะ แต่ไม่มีอะไรมากมากหรอกเห็นเป็นไหมแค่นั้นแหละก็เปรียบเทียบกันเฉย นะนี่คือรูปแบบที่หนึ่งผ่านไหมผ่านจุดศูนย์ ครูสอนแบบนี้ไหม เอา แล้วไปพาราโบลาได้ไงอ่ะ ผ่านเส้นตรงไปเลยครับใช่ไหม <laughs> มอสนเส้นตรงนะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป้าหมายเราก็คือพาราโบลาและสุดท้าย นะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่นาลีต้องจบป่ะยังไงวะไม่แน่ใจ อันที่2ครับ รูปแบบที่2คือ y เท่ากับอะไรเนี่ยอันนี้แหละ ax อะไรฮะ ax บวก b ครับ มีบวกตัวเลขด้วยนะ เอา ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ เขียนยังไงครับข้อนี้วิธีการเขียนกราฟนะเช่น y เท่ากับอะไรฮะ 2x บวกลบกับ4มี2 step หาจุดตัด แกน x หาจุดตัด แกน y จุดตัดแกน x แปลว่าให้ใครเป็น0 y เท่ากับ0จุดตัดแกน y ให้ x เป็น0นั่นเอง ง่ายๆง่ายๆหาจุดตัด2จุดตัดแกน x กับตัดแกน y ตัดแกน x ให้ y เป็น0อ่ะได้0เท่ากับ 2x ลบ4ย้าย4ไปบวก ย้าย2ไปหารตอบ2ไป นะได้แล้วนะได้จุดตัดแล้ว x เป็นเลข2ฮะ ได้แล้ว1จุด ส่วนค่า y ก็เหมือนกันครับแทนค่า x เป็น0ครับได้ y เท่ากับ2คูณ0ลบ4อ้าว0ตัดทิ้ง y ตอบอะไรฮะ ลบ4ไป โอเค y เป็นลบ4อยู่นี่ฮะ ข้างล่างเลยนะฮะก็ลากเส้นมาตัด อย่างนี้นิดหน่อยปึ๊บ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 นี่ประมาณจบ นี่คือกราฟเส้นตรงข้อนี้ หาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน y เราก็ได้กราฟเส้นตรงนั่นเอง ทันบ่ ง่ายไหม ไม่ง่ายเอาไม่ใช่ไม่ยากนะ จะบอกไม่ยากหรือไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายคือถ้าไม่รู้เรื่องก็จะยากนะ เตรียมตัวอยู่แล้ว อ่ะ เอา เขียนกี่อันเขียนกราฟ3กราฟ เอาคนละแกนเลยก็ได้เอาคนละแกนนะฮะอย่าเอาแกนเดียวกันเลยเพราะมันความชันไม่เท่ากันใช่ไหม อ่ะกราฟที่1 y 1ลบ x บวกกับ2อ่ะตัดแกน x ที่ไหน ให้ใคร0นะตัดแกน x
Y
y 0นี่ตัดแกน x y 0ตัดแกน y x 0ตัดแกน x ก็จะได้ y เป็น0 y เป็น0จบแล้ว นั้นย้าย x จากลบไปบวก x เลยตอบ2ได้แล้วตัดแกน x กราฟก็เป็นอย่างเงี้ยเลข2อยู่นี่ จบละอันแรก ตัดแกน y ตัดแกน y ก็ให้ x เป็น0นะฮะ ตัดแกน y x เป็น0นะฮะได้ y 1 y เท่ากับใครลบ0บวกกับ2ลบ0ก็คือ0นั่นแหละตอบ2ไป y เป็น2อยู่นี่ฮะ ก็ลากเส้นตัดกันไป จบนี่คือกราฟเส้นตรง โอเค นะ ต่อมา y เท่ากับอะไรครับ y 2คือลบ 2x ลบ2เอารีบทำเลยแล้วก็กราฟ y 3เท่ากับลบ 2x บวกกับ4ทำได้เลย ตัดแกน x เท่าไหร่ตัดแกน y ที่ไหนอ่ะตัดแกน x ตัดแกน y เห็นสั้นๆแล้วคราวนี้นะแล้วก็วาดกราฟข้างล่างแล้วกันนะฮะ พื้นที่จะได้น้อยๆหน่อยอ่ะ ตัดแกน x ที่เท่าไหร่ตัดแกน y จัดไปฮะ ขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งฮะ